วันอังคารที่ 13 มกราคม 2026 วันนี้พระศาสนาจักรคาทอลิกนะครับระลึกถึง นักบุญ ฮิลารีแห่ง ปอนเจียนะครับประเทศฝรั่งเศส ท่านเป็น บิชอป และก็เป็นนักปราชญ์ของพระศาสนาจักร ในยุคศตวรรษที่ 4 นะครับ แต่พ่อจะพูดถึงเรื่องราวของ ฮิลารีปอนเจียหรือว่าฮีแล ในตอนหลังหน่อยหนึ่งก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าวันนี้อยากจะ พูดถึงว่าในสัปดาห์นี้ เรารำพึงไต่ตองของ หนังสือประกาศกซามูเอล ฉบับที่1นะครับ ก็อยากจะเล่าเรื่องราวแล้วก็เป็นบท ข้อคิดเตือนใจ ในช่วงนี้เพราะเมื่อวานนี้เราก็เริ่มต้น ซามูเอลฉบับที่1บทที่1ไปแล้วแต่ว่าไม่มีโอกาส ได้ให้ข้อคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับวันนี้ก็ฟังต่อไป อย่างไรก็ตามนะครับ ก็ขอเท้าความนิดหนึ่งนะครับ ซามูเอล ก็ได้เรียกว่าพูดถึง การกำเนิดมา ของตัวซามูเอลเอง นะครับว่าเกิดมาอย่างไร ฉะนั้นบิดาของท่านนี่ ก็ชื่อว่าเอลคานา เอลคานาเป็นผู้ที่เชื่อศรัทธาต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า อย่างสูงสุด นะครับ และมีภรรยาสองคน ภรรยาคนแรกก็คือชื่อ เปนินนา แล้วก็อีกคนหนึ่งชื่อนางฮันนา ทีนี้ เปนินนาเนี่ย ก็มีลูกเยอะทีเดียว นะครับ มีลูกชายลูกสาวหลายคนทีเดียว ส่วนนางฮันนานั้นเป็นหมัน นะครับ ไม่มีลูก แต่ เอลคานาที่เป็นสามีนั้นก็รักเธอมากนะครับรักเธอมาก พยายามที่จะ ให้ เรียกว่าทรัพย์สมบัติให้สิ่งของต่างๆที่มีมาก แต่ว่านางฮันนาเองก็ เรียกว่าเอามาทดแทนไม่ได้ ทรัพย์สมบัตินั้นก็ไม่อยากได้หรอก แต่อยากได้สิ่งที่ อยากได้นั่นก็คืออยากได้บุตร ก็เพราะว่า ธรรมเนียมดั้งเดิม คนโบราณ ก็บอกว่า บุตรนั้นเป็นทรัพย์สมบัติที่มหาศาลทีเดียวมากกว่าสิ่งใดๆฉะนั้นเหตุที่เกิดขึ้นก็คือ นางเปนินนาเนี่ย ที่มีลูกมากก็ชอบหัวเราะเยาะ ชอบดูถูกดูแคลนคนอื่น นี่แหละเป็นลักษณะ ของคนในสังคม แม้ในปัจจุบันก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเหมือนกันนะครับ ว่าเวลาเรามี เราก็มักจะไปดูถูกคนที่ไม่มี แต่ว่าให้ข้อสังเกตนะครับ ในพระคัมภีร์ มักจะพูดถึง บุคคลที่วางใจในพระเจ้าเชื่อในพระเจ้า ก็พระเจ้าก็จะยืนอยู่เคียงข้าง กับบุคคลที่มาหมดหวังในชีวิตหรือผิดหวังในชีวิต ซะมากกว่า ก็ แต่ว่าอย่างไรก็ตามก็ต้องผ่านการทดลองพวกนี้อย่างมากทีเดียวนะครับ และทุกๆปีเนี่ย ครอบครัวของเอลคานา ก็จะไปขึ้นไปกราบไหว้ นมัสการองค์พระผู้เป็นเจ้าที่เมืองชิโล ชิโลนั้นก็เป็นเมืองที่ ประดิษฐานพระคัมภีร์อยู่นะครับ คือพระบัญญัติของพระเจ้านั้น อยู่ที่นั่น ก็ไปนมัสการ เมื่อไปแล้วนี่วันหนึ่งเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ย ก็คือนางฮันนา ก็ ไปอธิษฐานภาวนา นะครับอย่างไม่หยุดไม่หย่อน อธิษฐานภาวนาขอพระเจ้าในเมตตา ร้องห่มร้องไห้ คร่ำครวญ ขอพระเมตตาจากพระเป็นเจ้า นะครับ เสียงของนางนั้นเสียงสะอึกสะอื้นของนาง ความทุกข์ระทมใจนั้น ก็ขึ้นไปถึงพระผู้เป็นเจ้าอย่างแท้จริง แม้กระทั่งว่า เอลีที่เป็นสมณะที่เฝ้าดู สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนั้น ก็เห็นนางฮันนาแล้วล่ะ มาคร่ำครวญ มาร้องไห้ ก็คิดว่าเธอนั้นเมา ก็ไปบอกว่าถ้าเมาก็ไปพักผ่อนซะ อย่ามาที่นี่แต่เธอบอกฉันไม่ได้เมาหรอก ฉันมาอ้อนวอน ขอพระเมตตาจากองค์พระผู้เป็นเจ้า ต้องการให้พระองค์ประทานพระพรให้ก็คือการมีบุตร นะครับเธอก็สวดไม่หยุดไม่หย่อน เรื่องนี้ก็เกิดขึ้นมาแล้วหลายต่อหลายครั้งเราได้ยินเรื่องนี้อย่างเช่น แม่ที่สวดภาวนา ให้ลูกกลับใจเช่นมอนิกาเป็นต้นนะครับผู้สวดไปเหอะ สวด17ปี สวดไป ก็พระเจ้าฟังคำภาวนาเสมอนะครับแบบนี้ครับ วันนี้นางฮันนาเนี่ย เฝ้าภาวนา เอลิซาเบธก็เคยเฝ้าภาวนา หลายต่อหลายคนนะครับ ว่าต้องการที่จะมีลูก นะครับแม้ว่าการเกิดมาของอีกหลายคนเช่นการเกิดมาของแซมสันก็เหมือนกัน นะครับบิดามารดาก็ วางใจในพระเจ้าซึ่งสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ก็เป็นไปได้ ดังนั้นพระเจ้าก็ตอบคำภาวนานะครับ เพราะว่านางฮันนาก็ เรียกว่าสัญญากับพระเจ้าว่า เมื่อได้ลูกแล้วถ้าได้จริง ก็จะนำลูกนี้มาถวายแด่องค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ วันนี้สิ่งเดียวที่จะเป็นข้อคิด สำหรับเรา นั่นก็คือ ภาวนาไม่หยุดหย่อน แม้จะหมดหวังในชีวิต แม้จะหดหู่ใจในชีวิต แม้จะแลดูว่า โลกนี้มันหมดแล้วหมดอะไรตายอยากแล้ว แต่การที่พร่ำวอนต่อพระเจ้า ในสิ่งนี้ ต้องมั่นใจ ต้องมีความหวัง ว่าพระเจ้าจะฟังคำภาวนาแล้วก็เป็นเช่นนั้นจริง ทุกกรณีนะครับทุกกรณีและพระเจ้าจะรู้ว่าอะไร ดีที่สุด สำหรับเรานะครับจึงเป็นข้อคิดสำหรับเราในวันนี้คือจากบทอ่านที่1นะครับวันนี้มีหลายสิ่งหลายอย่างเราก็ละเลย นะครับ ก็สังเกตได้ในชีวิตสังคมปัจจุบันนั้น ถ้าเป็นสมัยโบราณเราก็จะเห็น แม้บรรดาพระสงฆ์นักบวช ก็จะถือหนังสือ เล่มดำๆเล่มใหญ่ ต้องสวดไม่หยุดไม่หย่อนสวดทำวัด แต่วันนี้เรามักจะไม่เห็นเรื่องนี้ ในก่อนนี่หน้านี้เราก็จะเห็น หลายคนก็ มีการไปเฝ้าศีล เฝ้าศีลก็คือสวดภาวนา ไปอยู่ กับ พระเจ้าหน้าตู้ศีลเดี๋ยวนี้บรรยากาศแบบนี้ แทบจะไม่ได้เห็นเลยนะครับ ว่า มีแบบนี้ ด้วยนะครับ ก็ น่าจะรื้อฟื้นพ่อไม่พูดเรื่องนี้เยอะนะครับแต่ว่าเป็นเรื่องเตือนสติ ปลุกเรา ปลุกจิตสำนึกจริงๆ บางทีคนเรานี่ถ้าไม่เดือดร้อนจริงๆ ก็ไม่สวดภาวนาก็เป็นเยอะนะครับ เราจะเข้ามาหาพระเจ้าก็เมื่อเราบอก ตอนที่เราทุกข์ร้อนมักจะเป็นแบบนี้ แต่พระเจ้าต้องการความสม่ำเสมอ ต้องการความภาคเพียรความซื่อสัตย์นะครับอันนี้ก็เลยเป็นข้อคิดข้อเตือนใจสำหรับเราเหมือนกัน ส่วนพระวรสารวันนี้ก็ยังอยู่ในบริบท ของนักบุญมาโกนะครับในช่วงนี้ในวันธรรมดาเราจะฟังพระวรสารนักบุญมาโกนะครับเรายังอยู่ที่บทที่1มาโกเขียนพระวรสารเพียง16บท แล้วก็เร็วมากเร็วหมายถึงเร็วหมายถึงว่าเขียนการดำเนินเรื่อง เหมือนกับเขียนให้ชาวโรมันได้อ่านนะครับอะไรเกิดขึ้นเกิดขึ้นที่ไหนเกิดขึ้นอย่างไรอะไรเกิดขึ้น เมื่อวานเรา เริ่มต้น มาโกก็พระเยซูเจ้าเรียกศิษย์ติดตามนะครับ พวกบรรดาอัครสาวกรุ่นแรก ก็มี ซีมอนเปโตรซีมอนอันเดรน้องชายมีเจมส์มีจอห์นนะครับ วันนี้ พระองค์ก็ดำเนินต่อไป ก็ไปเทศไปสอน ในศาลาธรรมนะครับเป็นวันซะบาโตนะครับพ่อก็อยากจะลงรายละเอียดมากเหมือนกันนะครับแต่ว่า เราอยากจะฟัง แบบว่าสาระที่จะเป็นข้อคิดจริงจังในวันนี้นะครับ เวลาพระองค์ไปในศาลาธรรมพระองค์สอนวันนี้นะครับประเด็นก็คือ ต่างจากนักเทศ ต่างจากนักสอนคนอื่น เพราะพระองค์สอนแบบผู้มีอำนาจ อยากจะเน้นว่าพระองค์เป็นบุตรพระเจ้า สิ่งสำคัญนั่นก็คือ การสวดภาวนาการอ่านพระคัมภีร์ ของเรานั้น ต้องมีพระเยซูเจ้าประทับอยู่ เพราะว่าพระองค์เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า เป็นพระบุตรของพระเจ้า ฉะนั้น พระองค์จะมีอำนาจ อย่างเต็มเปี่ยมด้วยพระองค์สอน ด้วยอำนาจ นะครับฉะนั้นจึง สามารถรักษาดวงจิตดวงวิญญาณเราอย่างได้ ครบถ้วน นะครับ นี่แหละเป็นสิ่งที่เราต้องการ ฉะนั้นการที่เราไปวอนขอไปสวดภาวนาไปทำสิ่งนู้นสิ่งนี้ ถ้าเรา ไม่เชื่อว่า บุคคลที่เราไปวอนขอนั้นมีอำนาจจริง ก็ไร้ผลอันนี้เป็นเรื่องชีวิตประจำวันของเรานะครับ การเมื่อเราตกทุกข์ได้ยากในชีวิตวันนี้เราเจอปัญหามากมายชีวิต เราจะไปหาใคร เราก็ต้องไปหาบุคคลที่มีอำนาจ ที่ช่วยเราได้ แล้ววันนี้เองก็อยากจะบอกเพียงว่า คนที่มีอำนาจช่วยเราได้ก็คือพระเยซูคริสต์นั่นเอง วันนี้ ปีศาจมันยังรู้ซาตานมันอยู่รอบตัวเราอย่างดกดื่น ฉะนั้นซาตานมันก็ นี่แหละ มันรู้ว่าพระเยซูเจ้าเป็นใคร มันจึงตะโกนออกมา ทำเสียง อึดอึงเอตโรโวยวาย นะครับ นี่เป็นลักษณะของซาตาน จึงอยากให้ข้อคิดง่ายๆในสังคมในวันนี้เนี่ยนะครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นในสังคมจริงๆเนี่ย ก็เพราะว่ามีเสียงอึกกระทึกมากเกินไป มีเสียงซาตานมากเกินไป วันแต่ละวันนี้เราแยกแยะไม่ออกว่าอันนี้เป็นเสียงของใคร เสียงของจากสวรรค์หรือว่าเสียง จากปีศาจ แต่ปีศาจมันเข้ามาแทรกแซง มันเข้ามายึดสื่อนะครับ มันจะใช้เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ มากมาย มันเรียกว่าเป็นเจ้าพ่อสื่อว่างั้นเถอะ แล้วมันก็บิด เพี้ยน จากความจริงให้เป็นคำโกหกมดเท็จหลอกลวง นี่แหละต้องระวัง แล้วเหล่านี้ก็เปรียบเสมือนเป็นเสียง ที่เราได้ยินแต่ละวัน วันนี้ สิ่งหนึ่งที่พระเยซูเจ้าอยากจะบอกเราก็คือ เงียบ ความเงียบ จึงสั่งซาตานให้เงียบซะ สงบสติอารมณ์ซะ งั้นวันนี้พ่ออยากให้ข้อคิดคำเดียวเอง ที่จะต้องรำพึงทั้งวันก็คือ อย่าพูดเยอะ ฟังให้เยอะ ใช้หูฟังพระวาจาพระเจ้า ใช้ตาสังเกตมองพระเจ้า นะครับอย่าให้ซาตาน มันมา ทำให้ชีวิตเรา ผิดเพี้ยนออกไป นะครับฉะนั้นเราอย่าหลงนะครับ อย่าหลงประเด็น อย่าหลงทางนะครับวันนี้พ่อก็เลยอยากจะบอกว่า อำนาจที่แท้จริงนั้นเป็นพระเจ้า และเสียงอึกทึกนั้น เป็นตัวก่อกวนชีวิตเราทำให้ชีวิตเราวุ่นวาย ฉะนั้นต้องใช้เวลา ที่จะไป หาโอกาสสักนิดเดียวนะครับวันนี้ไม่ว่าจะอยู่ที่ใดนะครับถ้ามีเวลาสัก นาทีเดียวพอ เริ่มต้น หรือค่อยๆพัฒนา2นาที3นาที อยู่กับพระเจ้า พูดเพียงคำเดียว พระเยซูคริสต์ อยู่กับผมด้วย ขอพระเยซูคริสต์อยู่กับลูกด้วย ขอพระองค์ขับไล่ขอพระองค์ประทานอำนาจ ให้เราขับไล่ จิตชั่วซาตานที่มันมาหลอกเราในเสียงอึกทึกคึกโครมทั้งหลายทั้งปวง ให้ไปให้พ้นให้จงได้ นะครับและสิ่งนี้แหละ เราก็จะรอดพ้นในชีวิตวันนี้ก็อยากจะให้เป็นข้อคิด ประมาณนี้นะครับขณะเดียวกันนะครับวันนี้เราระลึกถึงนักบุญ ฮิลารีแห่งปอนเจีย แม้กระทั่งว่า เรื่องราวชีวิตนักบุญ ฮีแลเนี่ยเรื่องบุญฮิลารีเนี่ย จะอยู่เนิ่นนานมาแล้วในศตวรรษที่4แต่ก็ยังเป็นสาระที่สำคัญมากนะครับ ฮิลารี ก็ เป็นคริสตชนใหม่เหมือนกันนะครับเพราะว่า เป็นนัก เรียกว่าเป็นนักค้นคว้านักวิชาการ มีความรู้ ดีมากทีเดียว นะครับท่านแต่งงานมีครอบครัวนะครับแต่งงานมีครอบครัวปกติ มีลูก มีอะไรเติบโตขึ้นมานะครับแล้วก็ วันหนึ่งท่านก็ได้ พบหลักความจริงในคำสอน ท่านก็ได้เรียกว่า ขอมาเป็นศิษย์พระเยซูคริสต์ก็คือล้างบาป เข้าพิธีล้างบาปเป็นคริสตชน และในยุคนั้นศตวรรษที่4เนี่ย ก็มีลัทธิอันหนึ่ง ก็คือเขาเรียกว่าลัทธิอาเรียนิซึม ลัทธิอาเรียนเนี่ยเกิดจาก เรียกว่าสมณะคนหนึ่งเป็นชาวอียิปต์ มาสอน คำสอนผิดนะครับ มาสอนว่า พระเยซูนั้น แม้ว่าจะเกิด มา เป็นเรียกว่าเราเชื่อว่าเป็นบุตรพระเจ้า แต่ อาริอุสเนี่ยเป็นพระสงฆ์อียิปต์เนี่ยเขาสอนว่า ไม่ได้เทียบเท่ากับพระบิดาเจ้า เพราะว่าเป็นผู้ที่พระเจ้าสร้างมาเป็นมนุษย์ จึงไม่อาจเทียบเท่า องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ เนี่ยก็เลยพูดง่ายๆว่าสถานภาพ ความเป็นมนุษย์ ของพระเยซูเจ้านั้น ก็คือพูดง่ายๆว่าพระเยซูเจ้าไม่ใช่ พระเจ้าแท้ ก็ถูกสร้างขึ้นมาก็คือเป็นลัทธิ อาริอานิซึม นะครับเอเรียนิซึมนี่เอง นั่นก็เป็นคำสอนที่ผิด ทางเทววิทยาอย่างมากทีเดียวนะครับ นักบุญฮิลาริอุสนักบุญฮิแล เนี่ยนะครับหรือเรียกบุญฮิลารีเนี่ย ได้ต่อต้าน ลัทธินี้แล้วเขียนหนังสือมากมายทีเดียวปกป้องความเชื่อนะครับพ่อก็อยากจะพูดเพียงเท่านี้แหละ ภายหลังพอท่านมาเป็นบิชอป ของเมืองพอนเทียประเทศฝรั่งเศส เป็นนักคิดนักเทววิทยาผู้ยิ่งใหญ่ จึงเป็นนักปราชญ์ศาสนาจักรนะครับ เราเองก็อย่าไปฟังคนที่สอนคำสอนผิดๆนะครับ เดี๋ยวนี้ปีศาจ มันมาสิงอยู่ในหลายคน ที่สอนคำสอนผิดๆนะครับมีประกาศกปลอมๆมากมายทีเดียว วันนี้พ่อขออธิษฐานภาวนานะครับในบูชาขอบคุณสำหรับผู้ที่ขอคำภาวนามามากมายทีเดียวนะครับ งั้นพ่อก็ระลึกถึงโดยเฉพาะ คนเจ็บคนป่วย ไม่ว่าจะเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่ หรือว่าโดยเฉพาะผู้สูงวัยนะครับ วันนี้พ่อก็ไม่ได้เอ่ยชื่อก็จริงนะครับแต่ยังคิดถึงหลายบุคคลทีเดียว พ่อ ขอบุญยราศีคุณพ่อนิโคลัสนะครับเดือนมกราคมเป็นเดือนของบุญยราศีนิโคลัส ได้ปกป้องคุ้มครองทุกคนโดยเฉพาะบุคคลที่กำลังสับสนในชีวิต ไม่ว่าปัญหาใดๆที่ลุ่มเร้าในชีวิต ไม่ว่าเสียงอึกกระทึกใดๆที่มารบกวนในโสตประสาทของเราเนี่ย ขอพระเจ้าได้ ขจัดมันออกไปด้วยอำนาจของพระองค์ ด้วยความเงียบแต่เราต้องร่วมมือด้วยนะครับ วันนี้ใช้เวลา1 นาทีหรือ2 นาที ตั้งสตินิ่งเงียบ ฟังว่าพระเจ้าจะบอกอะไรกับเราและขอให้อำนาจของพระองค์นั้น อยู่กับเราจริงๆนะครับ และพ่อถวายบูชาขอบคุณในวันนี้ สำหรับบุคคลที่ใช้ศาสนานามว่า ฮิลารี หรือว่าฮีแลร์ นะครับ และภาวนาสำหรับผู้ที่มีวันคล้ายวันเกิดในวันนี้ด้วย วันที่ 13 มกราคม และผู้ที่เกิดในเดือนมกราคมทุกๆท่านนะครับ และผู้ที่ฟังเทศน์ฟังธรรมในวันนี้ทุกๆท่านด้วยนะครับ ไม่ว่าท่านจะคิดสิ่งใด ขอพระเจ้าประทับอยู่ อาเมน